สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
ตำนาน Cupid เทพเจ้าแห่งความปรารถนาและความรัก รูปร่างลักษณะของ Cupid นะคะ ภาพจำที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยก็จะเป็นเทพเด็กเพศชายนะคะ รูปร่างหน้าตาน่ารัก ใครเห็นใครก็เอ็นดูเนาะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีปีกเล็กๆ ในมือจะถือคันธนูและลูกศร ถึงแม้ว่า Cupid เนี่ยจะเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก แผลงศรให้คนอื่นเนี่ยรักกันมากมายนะคะ แต่ทว่าเทพเจ้าแห่งความรักของเรานั้นกลับเป็นคนที่เสียใจหรือว่าไม่สมหวังเสียเองนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปกรณัมนะคะแล้วก็พบกับจูอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจูก็จะพาทุกคนเนี่ยกลับไปในโลกของตำนานเทพปกรณัมกรีกโรมันอีกครั้งค่ะ เนื่องจาก EP ที่แล้วนะคะจูได้เล่าเกี่ยวกับตำนานเมดูซ่าไปเนาะซึ่งกระแสตอบรับดีมากๆนะคะมีคนเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆค่ะ วันนี้จูก็เลยจัดให้เลยค่ะอีกตำนานนะคะ เป็นตำนานกรีกโรมันเหมือนกัน ซึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินแล้วก็คุ้นหูมาบ้างแหละตำนานนี้มันต้องมีคนได้ยินแน่นอนนะคะ นั่นก็คือตำนาน Cupid เทพเจ้าแห่งความปรารถนาและความรักนั่นเอง ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จัก Cupid กันดีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ารูปของ Cupid เนี่ยก็มักจะไปโผล่ตามโลโก้สินค้าหรือว่างานศิลปะ หรือแม้กระทั่งร้านอาหารต่างๆนะคะ ก็มีรูป Cupid เต็มมากมายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่ามีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่หลายคนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะคะ นั่นก็คือถึงแม้ว่า Cupid เนี่ยจะเป็นเทพเจ้าแห่งความรักแผลงศรให้คนอื่นเนี่ยรักกันมากมายนะคะ แต่ทว่าเทพเจ้าแห่งความรักของเรานั้นกลับเป็นคนที่เสียใจหรือว่าไม่สมหวังเสียเองนะคะ Cupid เป็นเทพเจ้าผู้ที่มีอดีตที่ขมขื่นนะคะ ต้องร้องไห้เพราะความรักมาแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟังกันเลยค่ะ Cupid นะคะเป็นชื่อเรียกตามชาวโรมันค่ะ ส่วนชื่อเรียกตามชาวกรีกนะคะ ก็จะเรียกว่าอีรอสค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะจูก็ขออนุญาตเรียกว่า Cupid แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆแม่ของ Cupid นะคะคือเทพีวีนัสค่ะ เทพีแห่งความรักและความงาม ส่วนพ่อเนี่ยจะมีหลายตำนานมากเลยค่ะ คือบางคนก็บอกว่าพ่อของ Cupid คือมาร์สเทพเจ้าแห่งสงครามนะคะ เป็นที่รู้กันดีในหมู่เทพเจ้าค่ะ คือเรียกว่าเป็น gossip ใต้เตียงเลยค่ะว่าวีนัสกับมาร์สเนี่ยแอบคบชู้กัน ก็คือมาร์สเนี่ยจะชอบย่องวีนัสตอนกลางคืนนะคะ คนก็เลยคาดเดากันว่า มาหากันบ่อยๆจนมี Cupid ขึ้นมานั่นเองเนาะแต่อีกตำนานก็เล่าว่า Cupid เนี่ยเป็นลูกของวีนัสกับเมอร์คิวรีนะคะ เทพเจ้าแห่งการสื่อสารชู้รักอีกคนหนึ่งของวีนัสนั่นเองค่ะ คือต้องเล่างี้ก่อนนะคะว่าวีนัสเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคุณแม่ที่แซ่บหลายนะคะ หลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมหล่อนถึงมีชู้รักเยอะขนาดนี้นะคะ สาเหตุก็เพราะว่าจริงๆแล้ววีนัสเนี่ยไม่ได้มีความสุขกับชีวิตแต่งงานเท่าไหร่นัก ก็เลยมีชู้รักหลายคนเอาไว้ปลอบใจตัวเองนั่นเองเนาะ แต่เอาว่าเราก็เลยสรุปไม่ได้ว่าสรุปแล้วเนี่ยพ่อของ Cupid เนี่ยเป็นใครกันแน่ แต่ตำนานที่คนเชื่อมากที่สุดก็คือวีนัสกับมาร์สนั่นเองค่ะรูปร่างลักษณะของ Cupid นะคะภาพจำที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยก็จะเป็นเทพเด็กเพศชายนะคะรูปร่างหน้าตาน่ารักใครเห็นใครก็เอ็นดูเนาะด้านหลังเนี่ยก็จะมีปีกเล็กๆในมือจะถือคันธนูและลูกศรปีกของ Cupid แสดงถึงความไม่แน่นอนของความรักนะคะความผันผวนทางอารมณ์ส่วนคันธนูกับลูกศรเนี่ยก็จะมีที่มาที่ไปว่า Cupid เนี่ยเป็น FC ของอพอลโลนะคะเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ดนตรีและการรักษาซึ่ง Cupid เนี่ยก็ชอบตามติดอพอลโลนะคะพอเขาเห็นว่าเฮ้ยอพอลโลเนี่ยมีอาวุธเป็นธนูเนาะก็เลยอยากจะได้บ้างแต่ขออพอลโลเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่ให้นะ Cupid ด้วยความที่เป็นเด็กน้อยเนี่ยก็อยากจะมีอยากจะได้บ้างนะคะก็เลยไปขอร้องวัลแคนนะคะเทพเจ้าแห่งไฟและงานเชื่อมก็คือไปขอร้องช่วยประดิษฐ์อาวุธให้หน่อยนั่นแหละซึ่งวัลแคนก็ใจดีนะคะก็ประดิษฐ์ศรให้ Cupid ขึ้นมานั่นเองวีนัสแม่ของ Cupid พอรู้ว่าลูกชายมีศรเป็นของตัวเองนะคะก็เลยอวยพรให้ลูกชายค่ะขอให้ลูกศรของ Cupid เนี่ยมีอำนาจมากกว่าอาวุธใดๆในโลกนี้นะคะแล้วอำนาจอะไรล่ะที่มันทรงพลังขนาดนั้นนะคะนั่นก็คือความรักนั่นเองก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมลูกศรของ Cupid เนี่ยถึงทำให้คนรักกันได้ซึ่งลักษณะการทำงานของลูกศร Cupid นะคะพอแผลงศรปุ๊บคนที่โดนเนี่ยเห็นอะไรเป็นสิ่งแรกก็จะตกหลุมรักสิ่งนั้นทันทีแล้วลูกศรเนี่ยก็มีลูกเล่นด้วยนะคะคือ Cupid เนี่ยเขาจะมีลูกศรที่ทำมาจากทองคำเนาะก็คือที่ทำให้คนรักกันนั่นแหละแต่แบบที่2เนี่ยก็จะเป็นลูกศรตะกั่วที่ถ้าแผลงไปโดนใครสักคนแล้วเนี่ยคนนั้นเนี่ยก็จะปฏิเสธความรักนะคะจะไม่อยากมีความสัมพันธ์หรือถ้ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็จะอยากเลิกกับแฟนไปเลยนะคะซึ่ง Cupid เนี่ยก็เคยใช้ลูกศรนี้เนี่ยก่อวีรกรรมแสบๆมาแล้วค่ะวีรกรรมอันดับหนึ่งเนี่ยคือเกิดขึ้นกับอพอลโลเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยจ้ะคืออพอลโลเนี่ยเป็นเทพที่ทั้งเก่งแล้วก็หน้าตาดีเนาะก็คือเรียกได้ว่าเป็นเทพที่ perfect เลยทีเดียวค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดก็เพราะว่าอพอลโลเนี่ยไปกวนประสาท Cupid ก่อนนะคะคือบอกว่าตัวเองเนี่ยเก่งกว่า Cupid คือผลงานก็เยอะกว่านะคะเคยไปสู้กับมังกรมาก็แล้ว Cupid เนี่ยคือเด็กน้อยไอ้ธนูที่ Cupid ถืออยู่เนี่ยก็คือแบบเป็นของเด็กเล่นโอ้โหพอ Cupid ได้ยินแบบนั้นนะคะคือจี๊ดขึ้นสมองเลยจ้ะคือแบบ คือดูถูกกันเกินอะเกิดอาการเนี่ยจะดับมั่นอพอลโลสักหน่อยค่ะคือแบบเก่งนักใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะทำให้แกอกหักซะเลย Cupid นะคะก็มีการวางแผนแก้แค้นอพอลโลค่ะโดยการแผลงศรทองคำให้อพอลโลนะคะตกหลุมรักนางไม้คนหนึ่งที่ชื่อว่าเดลฟี่นะคะแล้วใช้ลูกศรตะกั่วเนี่ยแผลงใส่เดลฟี่ค่ะทำให้เดลฟี่เนี่ยกลายเป็นคนที่เย็นชานะคะไม่ต้องการความรักเห็นหน้าอพอลโลปุ๊บก็คือเกลียดทันทีเนาะส่วนฝ่ายอพอลโลเนี่ยก็คือตามจีบเดลฟี่แบบไม่หวั่นไม่ไหวค่ะคือเรียกได้ว่าบ้าคลั่งเลยทีเดียวส่วนเดลฟี่นะคะก็หนีอพอลโลค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดค่ะเดลฟี่นะคะหนีอพอลโลด้วยการกลายเป็นต้นไม้ที่ชื่อว่าลอเรลนะคะอารมณ์ว่ายอมเป็นต้นไม้ยังดีสักกว่าจะมีความรักนะคะโอ้โห คือใครเจอแบบนี้คือเจ็บจี๊ดแทนนะอพอลโลก็คือช็อกไปเลยค่ะ คือร้องไห้เสียใจนะจนเป็นเหตุว่าทำไมรูปปั้นของอพอลโลที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยบนศีรษะเนี่ยจะประดับไปด้วยมงกุฎที่ตกแต่งไปด้วยใบไม้นะคะ ซึ่งใบไม้เนี่ยก็เป็นใบไม้จากต้นลอเรลนะคะ เพราะอพอลโลเนี่ยอยากจะรู้สึกว่าแบบว่ามีเดลฟี่อยู่ใกล้ๆตลอดเวลานั่นเองเนาะ Cupid เนี่ยก็คือแก้แค้นได้เจ็บแสบมากจริงๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ย Cupid ก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะมาถึงกันที่วีรกรรมแสบอีกเรื่องนะคะ คือเรียกว่าปวดหัวยิ่งกว่าตอนแรกค่ะ คือคราวนี้เนี่ย Cupid เนี่ยแผลงศรใส่วีนัสค่ะ ซึ่งเป็นแม่ของตัวเองนะคะ คือต้องบอกก่อนว่า Cupid เนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ ตามตำนานเนี่ยเล่าว่าวีนัสกำลังเล่นกับ Cupid อยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าไปเล่นอีท่าไหนเหมือนกันนะคะ ลูกศรถึงไปโดนวีนัสเข้าได้นะคะ วีนัสพอต้องมนของศรเนี่ยก็ไปตกหลุมรักมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ซึ่งมนุษย์คนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะโดนิสนะคะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าวีนัสเนี่ยโอ้โหคลั่งรักอะโดนิสมากนะคะ คือคลั่งรักมากถึงขนาดที่ว่าแบบยอมทิ้งเทือกเขาโอลิมปัสนะคะ เพื่อไปอยู่กับอะโดนิสที่เมืองมนุษย์เลยทีเดียว ตัวอะโดนิสเองเนี่ยก็เป็นพรานป่านะคะ คือล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ต้องเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นค่ะ คืออะโดนิสเนี่ยต่อสู้กับหมูป่านะคะ แล้วพลาดท่าเสียชีวิตนะ วีนัสเนี่ยคือเสียใจหนักมากเนาะ ก็เลยเสกน้ำสีแดงที่ออกมาจากร่างกายของอะโดนิสเนี่ยให้กลายเป็นดอกอะโดนิสค่ะ ซึ่งดอกอะโดนิสนะคะก็จะมีอายุเพียงไม่กี่เดือนค่ะ ก็เหมือนกับอะโดนิสนะคะที่ใช้ชีวิตได้ไม่นานก็ต้องจากไปนั่นเองกลับมาที่นิสัยของ Cupid นะคะ คือ Cupid เนี่ยเป็นเทพที่มีนิสัยซุกซนชอบแกล้งคนอื่นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีที่มาที่ไปว่า Cupid ยังเป็นเด็ก ถ้าลองมองเทพเจ้าองค์อื่นแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นในลักษณะที่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนาะ แต่มีแค่ Cupid ที่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดอีกหนึ่งตำนานขึ้น Cupid เนี่ยเกิดมาเป็นเด็กที่รักแม่มากนะคะ ตามวีนัสไปทุกที่ คือไม่ยอมโตขึ้นเลยค่ะ จนตอนหลังเนี่ยวีนัสก็เริ่มหนักใจแล้ว คืออยากจะเห็น Cupid เนี่ยโตเป็นวัยรุ่นสักทีเนาะ ก็เลยไปปรึกษากับธีมิสนะคะ เทพีแห่งความยุติธรรม ธีมิสเนี่ยก็ได้บอกวิธีแก้ให้กับวีนัสนะคะ ก็บอกว่าคือที่ Cupid เนี่ยไม่โตสักทีเนี่ยก็เพราะว่าเหงาอยากมีเพื่อนนะคะ ก็เลยแนะนำให้วีนัสเนี่ยมีน้องให้ Cupid สิอ่ะวีนัสก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะวีนัสก็ให้กำเนิดเทพเพศชายนะคะ ที่ชื่อว่าแอนทีรอสนะคะ เทพเจ้าแห่งการรักตอบ ซึ่งเป็นเทพที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมเขาไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ คือแอนทีรอสเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับ Cupid เลยค่ะ แต่ปีกเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายผีเสื้อนะคะ ในมือเนี่ยก็จะมีคันธนูแล้วก็ลูกศรเหมือนกันค่ะ ซึ่งลูกศรของแอนทีรอสนะคะก็จะมีลักษณะเป็นตะกั่ว แต่อย่างที่ทุกคนรู้กันค่ะว่า Cupid เนี่ยคือจะยิงศรให้คนรักกันใช่ไหมคะ ซึ่งคนนั้นจะเป็นใครก็ได้ แต่แอนทีรอสเนี่ยจะยิงศรช่วยให้คนที่ไม่เคยสมหวังในความรัก หรือบางทีเขาจะใช้ลูกศรสั่งสอนคนที่มาดูหมิ่นความรักนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างที่ไม่เหมือนกันอยู่เนาะ คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ พอมีแอนทีรอสเนี่ย Cupid ก็เปลี่ยนร่างจากเด็กน้อยกลายมาเป็น ชายหนุ่มนะคะ จากเด็กน้อยที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเนี่ยก็กลายมาเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาหล่อเหลาสมกับเป็นลูกของเทพีวีนัสเลยค่ะ ส่วนเทพีวีนัสนะคะก็สมหวังที่ลูกชายเนี่ยโตขึ้นสักทีนะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าดีใจได้ไม่นานนะคะ เพราะว่า Cupid ที่กลายเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องราวความรักเข้ามาเนาะก็วัยรุ่นนะคะทุกคน แล้วเป็นความรักที่แบบว่าแม่ผัวไม่ปลื้มลูกสะใภ้สุดๆนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวความรักของ Cupid เป็นยังไงเนี่ยติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ